ครับต่อไปนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ e-nose ที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันมีลักษณะหน้าตาหรือหลักการทำงานอย่างไรนะครับ e-nose นะครับเกิดขึ้นเมื่อปี 1980 นะครับจากแนวคิดในการพัฒนาเซ็นเซอร์ที่เฉพาะเจาะจงในการรับกลิ่นนะครับของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งซึ่งถือเป็นเครื่องรับกลิ่นเทียมที่เลียนแบบการทำงานของจมูกเรานั่นเองครับโดยมันจะสามารถจำแนกกลิ่นได้หลายประเภทและสามารถลดข้อจำกัดในการจำกลิ่นได้นะครับอย่างเช่นเวลาเราจะจำแนกกลิ่นของไวน์ปีต่างๆหรือกลิ่นของอย่างเช่นกาแฟยี่ห้อต่างๆคนเรานะครับไม่สามารถอธิบายกลิ่นแต่ละชนิดได้แต่ว่าตัวเครื่องมือตัวนี้สามารถทำได้อย่างละเอียดแล้วก็แปลผลออกมาเป็นกราฟนะครับเรามาดูหลักการทำงานของมันกันดีกว่านะครับซึ่งจะประกอบด้วยทั้งหมด3ส่วนในการใช้ ส่วนที่1นะครับเรามาดูที่ลักษณะภายนอกหรือรูปร่างหน้าตาในการทำงานของมันเลยดีกว่านะครับ ลักษณะของเครื่องมือตัวนี้นะครับจะมีการเลียนแบบระบบรับกลิ่นของมนุษย์มีโพรงจมูกมีช่องปากที่ต่อกับเครื่องตรวจจับประกอบด้วยตัวตรวจรับหรือที่เรียกว่าเซ็นเซอร์นะครับเรียงต่อกันเป็นหลายๆแถวเลยจะเป็นระบบไหลเวียนของอากาศซึ่งโมเดลตัวนี้ จะเป็นตัวที่ทำจากโพลีคาร์บอเนตนะครับซึ่งหาได้ง่ายและมีความโปร่งใสรวมถึงแข็งแรงแล้วก็ถูกออกแบบให้มีการพกพาได้สะดวกด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าลักษณะการทำงานของมันเป็นอย่างไรตามไดอะแกรมนี้ครับ ซึ่งไดอะแกรมนะครับจะมีเริ่มแรกนะครับเรานำกลิ่นมาวางไว้ที่ตรงบริเวณที่วางตัวอย่างนะครับจากนั้นจะมีการเปิดพัดลมเพื่อเร่งกลิ่นอนูกลิ่นให้ลอยขึ้นไปนะครับพอลอยขึ้นไปปั๊บจะไปเจอที่ช่องปากหรือไปที่ช่องจมูกของเครื่องนี่นะครับซึ่งเลียนแบบตามลักษณะจริงของจมูกเรานั่นเลยจากนั้นนะครับจะไปที่ตัวเซ็นเซอร์หรือตัวรับสัญญาณตัวรับสัญญาณซึ่งมีหลายตัวมากนะครับจะทำหน้าที่แปลงข้อมูลที่ได้มาเข้าสู่ วงจรที่เรียกว่ากระแสไฟฟ้าจากนั้นเมื่อเป็นข้อมูลไฟฟ้าแล้วจะแปลงไปสู่ตัวเสริมหรือแรงเสริมแล้วแรงเสริมจะส่งไปประมวลผลข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่สมองของเราแปลกลิ่นนั่นเองนั่นก็คือระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ครับสำหรับส่วนที่2นะครับจะเป็นการแสดงข้อมูลผ่านระบบดิจิตอล ระบบดิจิตอลนี่คือข้อมูลที่ได้จากการทดลองแล้วก็ควบคุมระบบไหลเวียนอากาศโดยใช้โปรแกรมที่เรียกว่า LabVIEW นะครับผู้ใช้จะต้องอยู่บนผิวหน้าของ LabVIEW ซึ่งจะถูกออกแบบให้มีความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใช้กับโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ประกอบไปด้วย3ส่วนเลยในวงจรดิจิตอลนี่อันที่1นะครับจะเป็นแผงควบคุมที่สร้างขึ้นและเลียนแบบโดยมีตัวต้านทานชนิดต่างๆส่วนที่2จะเป็นแผงควบคุมสำหรับคุมพารามิเตอร์ ครับซึ่งจะคุมจังหวะในการหายใจเข้าออกรวมถึงช่องว่างระหว่างการหายใจเข้าออกนั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายคือ การเรียนรู้และฝึกหัดการใช้แผนเพื่อนำไปใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ให้เด็กเกิดทักษะนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นการใช้ในการเรียนรู้ปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์หรือเรียนในห้องแลบนั่นเองครับสำหรับส่วนที่ 3 ก็คือ การจัดบทบาทและหน้าที่ของครูนั่นคือการที่ครูจะนำเครื่องมือตัวนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างไรเพื่อพัฒนาการสืบเสาะของเด็ก จะมีหลักการนะครับในการใช้ทั้งหมด 3 ประการด้วยกันนั่นคืออันที่ 1 คือการใช้ประสาทสัมผัสนั่นคือการให้เด็กได้ใช้จมูกของเขาในการดมกลิ่นนะครับหรือว่านั่นคือการให้เครื่องได้ดมกลิ่น ประเด็นที่ 2 ก็คือการจัดกระบวนการนะครับหรือว่าการวิเคราะห์ผลจากการดมกลิ่นของเครื่องนั่นเอง ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือการเชื่อมโยงและสะท้อนผลนั่นคือให้เด็กได้เชื่อมโยงว่ากลิ่นที่เครื่องแปลผลมานี่สอดคล้องกับกลิ่นของเราอย่างไรนะครับแล้วก็สรุปผลแล้วก็นำเสนอต่อชั้นเรียน แค่นี้ ครับตอนนี้เรามาดูวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการวิจัยในชิ้นนี้เลยนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 2 เครื่องมือเครื่องมือตัวที่ 1 คือ
การสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งจะมีเครื่องมือคือ
แบบสัมภาษณ์ครับซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อครับตัวที่ 2 คือ
การสอบถามค่ะ จะมีเครื่องมือด้วยกันคือ
แบบสอบถามครับมีอยู่ทั้งหมด 20 ข้อมีทั้งหมด 4 เกณฑ์
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสถิติเชิงบรรยายนะคะ ค่าที่ใช้ก็คือ
ตัวค่าเฉลี่ยหรือ x bar ครับและตัวที่ 2 ก็คือร้อยละหรือเปอร์เซนต์ไทนั่นเองครับ
ที่การดำเนินงานนะคะเป็นยังไงคะคุณพล
ครับจากการดำเนินงานนะครับเราจะให้กลุ่มตัวอย่างนะครับได้ทำการทดลองจากเครื่องมือรับกลิ่นเทียมตามแนวคิดของ e-nose นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ระยะในการทดลองด้วยกันขั้นที่ 1 คือ
เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการดมกลิ่นนะคะ แล้วก็นำมาสรุปค่ะ
ครับต่อไปขั้นที่ 2 นะครับกลุ่มตัวอย่างทั้ง 2 กลุ่มที่เราได้แบ่งไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับซึ่งก็คือกลุ่มละ 8 คนจะต้องทำการทดลองเกี่ยวกับการแยกประเภทของกลิ่นแต่ละชนิดซึ่งใช้เวลาในการทดลองทั้งสิ้น 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องทำการทดลองในห้องปฏิบัติการของนักเรียนเองซึ่งจะเป็นเฉพาะช่วงในเรียนแลบเท่านั้นนะครับจากนั้นนักเรียนก็จะได้ทำการคิดประเด็นในการสืบเสาะขึ้นมาเองทำการวิเคราะห์ประเด็นขึ้นมาเองรวบรวมข้อมูลจากนั้นก็ทำการแปลผลจากกราฟแล้วก็นำเสนอสู่ชั้นเรียนด้วยตัวของพวกเขาเองโดยครูจะเป็นเพียงผู้แนะนำเท่านั้นครับ
ค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ มุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์สถิติค่ะ นักเรียนทำงานโดยได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำจากครู วิธีการข้อมูลการทดลอง โดยใช้การวิเคราะห์ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักคือ PCA นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคหลักในทางสถิตินะคะ ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะช่วยลดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือ เพื่อที่จะให้ผลมีความถูกต้องแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงค่
จากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ เรามาดูผลงานวิจัยกันเลยดีกว่าว่า จากเครื่องมือ 2 ตัวซึ่งได้แก่แบบสอบถามและแบบสัมภาษณ์ จะได้ผลการวิจัยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูอันที่ 1 เลยครับ แบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามเนี่ยแสดงผลดังตารางกราฟนี้เลยครับนี่ มีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นที่ 1 คือ นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจระหว่างที่ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการค่อนข้างสูงกันเลยนะครับ คิดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.20 มาดูประเด็นที่ 2 กันเลยนะครับ ประเด็นที่ 2 นะครับ การทดลองในห้องปฏิบัติการ สามารถเพิ่มทักษะการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเนี่ยคิดเป็นค่าเฉลี่ยสูงถึง 4.89 กันเลยทีเดียว เห็นไหมครับ กราฟแท่งสีฟ้าๆนะครับ ประเด็นที่ 3 นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่มีความสุข สนุกและสนใจกับการทดลองตัวนี้ คิดเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.59 นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับ นักเรียนเกิดความรู้สึกถึงการมีส่วนร่วม และเล็งเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นกลุ่ม ระหว่างที่พวกเขาได้ทำการทดลองสืบเสาะหาความรู้ตัวนี้นะครับ คิดเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.33 นะครับ ดังกราฟแท่งสีแดงนะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ฟังข้อสรุปผลวิเคราะห์จาก
แบบสอบถามครับ
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาฟังข้อสรุปจากผลวิเคราะห์จาก
แบบสัมภาษณ์ครับ
ค่ะ แบบสัมภาษณ์ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะคุณพล
คุณได้รับอะไรจากการทดลองโดยใช้เครื่องรับกลิ่นเทียมตัวนี้บ้างครับ
ค่ะ ก็ได้ความรู้ใหม่นะคะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีถึง 80% ค่ะ แล้วก็ได้เพิ่มทักษะในการทดลองถึง 70% ด้วยกันค่ะ
ครับ ข้อที่ 2 นะครับ คุณพึงพอใจอะไรมากที่สุด เกี่ยวกับการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้เครื่องรับกลิ่นเทียม
ค่ะ ก็ได้โอกาสในการดำเนินการทดลองนะคะถึง 50% ค่ะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างสมาชิกในกลุ่มถึง 60% ด้วยกันค่ะ
ข้อที่ 3 นะครับ คุณจะปรับปรุงส่วนไหนของเครื่องรับกลิ่นเทียมตัวนี้ครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือว่าให้เวลาในการทดลองมากกว่านี้ถึง 40% ค่ะ แล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเครื่องรับกลิ่นเทียมค่ะ เพื่อที่จะให้เข้าใจชัดเจนและลึกซึ้งมากขึ้นถึง 40% ค่ะ
ครับสำหรับข้อที่ 4 นะครับ อะไรที่คุณพอใจมากที่สุดในเครื่องรับกลิ่นเทียม
ค่ะ สิ่งที่พึงพอใจมากที่สุดนะคะ คือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ได้พูดคุยกันถึง 80% แล้วก็มีการให้คำแนะนำในการทำงานถึง 70% ค่ะ
ข้อที่ 5 นะครับ อะไรที่ควรปรับปรุงในเครื่องรับกลิ่นเทียมตัวนี้ครับ
ค่ะ สิ่งที่ควรปรับปรุงนะคะ คือว่าเครื่องมือนี้นะคะ ควรที่จะกำจัดกลิ่นให้เร็วขึ้นถึง 20% นะคะ ค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 6 คุณต้องการอะไรจากการทำงานเกี่ยวกับเครื่องรับกลิ่นเทียมตัวนี้ครับ
ค่ะ การทดลองนี้นะคะ เครื่องรับกลิ่นเทียมนี้นะคะ คือว่าควรที่จะนำไปใช้กับการทดลองอื่นๆนะคะ และถ้าเป็นไปได้ควรมีการบูรณาการกับการทดลองหัวข้อวิทยาศาสตร์ ระดับโรงเรียนค่ะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ
สุดท้ายนี้แล้ว
สุดท้ายนี้แล้วจริงๆค่ะ เราจะมาพบกับสรุปผลการวิจัยกันค่ะคุณพล
ครับจากการสำรวจข้อมูลจากแบบสอบถามและแบบสัมภาษณ์พบว่าการเรียนรู้ที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้น จะต้องมีการทำการทดลองจริง โดยนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย ในการทดลองกับเครื่องมือรับกลิ่นเทียมนี้ นักเรียนจะสามารถเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ รวมถึงการได้พัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นั่นคือทักษะการสืบเสาะครับ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Authentic Inquiry Skill
ค่ะ และในขณะที่เรียนนะคะ เรื่องนี้พวกเขาก็ได้รับประสบการณ์นะคะ ทั้งตัวครูจากเครื่องรับกลิ่นเทียมนี้ด้วยค่ะ นักเรียนนะคะสามารถร่วมกันวางแผนการทำงานนะคะ แล้วก็ตรวจสอบสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นได้นะคะ นักเรียนก็ได้ตีความสร้างข้อมูลจากข้อมูลทางสถิตินะคะ การทดลองกับเครื่องมือนี้นะคะทำให้นักเรียนได้มีโอกาสค่ะคุณพลตระหนักถึงธรรมชาติที่ซับซ้อนนะคะ
อือฮึ
ของงานวิจัยวิทยาศาสตร์ รวมทั้งรับการส่งเสริมและเกิดความเข้าใจนะคะในการทดลองอย่างแท้จริงค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะครับครับ ดังนั้นการสืบเสาะหาความรู้ทั้งแบบจริงและแบบบูรณาการ โดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นฐานนี่พบว่ามีศักยภาพอย่างมากเลย ในการช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมายและอย่างมีประสิทธิภาพครับ จากบทเรียนเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงการดัดแปลงเครื่องมือที่ใช้ในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และเทคโนโลยี มาทำให้เป็นที่น่าสนใจในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ กระบวนการนี้นะคะได้แสดงให้เห็นว่าครูควรมีการพัฒนากระบวนการสอนนะคะ โดยใช้ความรู้มาบูรณาการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนสำหรับการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
คิดจะเก็ตกันนานนะเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้
ค่ะแล้วก็มาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับทีมงานของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะปัทมาจันปัญญาเอค่ะ อังสนาในขมูลหวานค่ะ
นุพลมาลายพานพลครับ
นิพาวันมังครุดอนไอค่ะ
ขวัญศิลาชำนาญกุลหลิวค่ะ
3 4 VR_Science
คิดจะเก็ตกันนานนะเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้อยู่ในห้อง มาเก็ตกันนานนะเหรอ ทำไมมันมาคู่มาคู่คิดว่า
ไม่ยุ่งยาก
หลากสำนวน
ชวนให้สน
คนคิดเจ๋ง
เก่งวิธีการ
ชำนาญแนวคิด
ไม่ผิดโอกาส
เด็ดขาดบทบาทครู
รู้ใช้สถิติ
มาวิเคราะห์ผล
แยบยลแสนง่าย
แต่ใช้ได้จริง
และแอบอิงเทคโนโลยี
ที่ล้ำสมัย
เอามาใช้สอน
แน่นอนขึ้นคือ
อื้อหือ
อีโนตเก่งโคตรเกินใคร
วิจัยนี้มา
จากที่แห่งใด
อ๋อ
คนนั้นใช้ จานโจนี่เอง
คิดจะเก๊กกันนานนะเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง เอ๊ะมาเก๊กกันนานนะเหรอ ทำไมมันมาคู่มาคู่คิดว่า